ดูดัชนีความเชื่อมั่นที่จังหวัดยะลานะครับ โดยทางจังหวัดยะลามีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจใน 6 เดือนข้างหน้า มีการปรับตัวลดลง โดยปัจจัยกดดันจากภาคเกษตรกรรมครับ ที่ห้องประชุมศรียะลาศาลากลางจังหวัดยะลาครับนายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ประชุมร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจครั้งที่ 1/2567 โดยที่ประชุมได้รายงานดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจจังหวัดยะลาปรับตัวลดลงจากเดือนสิงหาคม เนื่องจากปัจจัยกดดันทางภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ขณะที่ความเชื่อมั่นภาคประชาชนส่งสัญญาณปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีต้นทุนผู้ประกอบการปรับตัวลดลงตามราคาปัจจัยการผลิตบางรายการมีแนวโน้มลดลงครับ
ส่วนความเชื่อมั่นต่ออนาคตเศรษฐกิจจังหวัดยะลาในช่วง 6 เดือนข้างหน้า คาดว่าจะมีการปรับตัวลดลงโดยปัจจัยกดดันจากภาคเกษตรกรรม เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอาจส่งผลต่อผลผลิตทางการเกษตรที่ลดลง รวมถึงปัจจัยจากค่าครองชีพในครัวเรือน และเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว รวมถึงอัตราดอกเบี้ยยังคงสูง และสถานการณ์โควิด-19 ที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ